รายได้แค่ 19,000 ก็ออกยาริสตัวรองท็อปได้ แบบไม่ต้องใช้เงินดาวน์ด้วยคันนี้ออปชั่นครบ จัดเต็ม แถมเลขไมล์แค่10,000เดียว ใครหาอยู่ดูให้จบ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี FC เพชรยนต์ทุกท่านด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถมือ 2 อยู่ผมฝากกดติดตามไว้นิดนึงนะ เพราะว่าในช่องของเพชรยนต์เนี่ยจะมีรถมือ 2 หลายรุ่นหลายแบรนด์มากเลยนะฮะแล้วก็วันนี้ผมหยิบยกมา 1 คันนะครับ เป็นรุ่นเรียกได้ว่าขวัญใจวัยรุ่น รุ่นยอดนิยมเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้เราอยู่กับตัว TOYOTA YARIS ATIV นะครับ ตัวรองท็อป 1.2 Premium ปี 2024 คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 10,000 โลเท่านั้นนะครับ กับราคาค่าตัว 539,000 บาท ต้องบอกว่าราคานี้ถ้าพี่ไปป้ายแดงเนาะจะได้แค่ตัวเริ่มต้น ไม่ได้ด้วยเนาะเพราะตัวเริ่มต้นเนี่ย 549,000 พี่ๆมาหาผมวันนี้ถูกกว่าตัวเริ่มต้นของป้ายแดง แต่ได้ถึงตัวรองท็อปที่เป็นบอดี้สีขาวมุกแบบนี้ เลขไมล์10,000 โล warranty ศูนย์ยังเหลือ คันนี้ warranty เพิ่งเดินไปยังไม่ถึงปีเลยนะครับ เดินไปประมาณ 6 เดือนเท่านั้นเอง ก็ยังสามารถเข้าใช้ warranty ศูนย์ได้อีก 4 ปีกว่านะครับ ฝากไว้ด้วย 539,000 คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 9,100 นะครับ รายได้ 19,000 ขึ้นไป มาฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถ มาดูรายละเอียดตัวรถกันสักนิดนึงดีกว่า ตัวรองท็อปนะครับ ออปชั่นค่อนข้างที่จะให้มาครบ จัดเต็ม ด้านหน้าเนี่ยไฟหน้ามาเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ LED แล้วก็มีไฟ daylight มาให้ จะเห็นว่าแก้มด้านล่างตรงนี้เขามีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ด้วยนะครับ รถมาเป็นบอดี้สีขาวมุก ตัดกับตัวที่เป็น รอบคันที่เป็นสีดำ piano black ลงตัวมากนะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้มาพร้อมกับกล้อง 360 องศารอบคันเลยนะครับ ด้านหน้าเรียกได้ว่าให้มาครบจัดเต็มแล้ว ไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเติมและครบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าที่เป็นแบบ LED นะครับ เปิดปิดอัตโนมัติ ไฟ daylight นะครับ รวมไปถึงตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า แล้วก็กล้องรอบคันให้มาครบหมดแล้วนะครับ ด้านหน้าครบสวย มาดูด้านข้างสักนิดหนึ่งนะครับ ล้อแม็ก ดำปัดหน้าเงานะครับ แล้วก็ตัวยางเนี่ยรัดมาตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะใช้งานมา 10,000 กิโลเท่านั้นก็คือพี่ๆดูดอกนะ ดอกเต็มดอกแน่นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของยางนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆล้อแม็กได้มาเป็นขอบ 16 นะครับ เป็นเดิมโรงงานได้มาเป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างด้านในโช้คสปริงช่วงล่างเดิม คันนี้อย่างที่ผมแจ้งพี่ๆ ถ้าคนที่ซื้อไปเนี่ยก็จะได้ warranty ศูนย์นะครับที่ยังเกือบเต็ม 5 ปีเลย เหลืออีก 4 ปีกว่านะครับ เพราะว่าคันนี้ใช้งานมาน้อยมาก แค่ 10,000 โล สภาพไม่ต่างจากป้ายแดง มาดูกระจกบานหน้ากันหน่อยนะครับ ตัวนี้กระจก part เดิมจากโรงงานจะเห็นว่ามีโลโก้โตโยต้าอยู่นะครับ
เครื่องเสียงชุดแต่ง
ไม่ได้มีแตกร้าวหรือว่าเปลี่ยนมาคันนี้ได้ part เดิมรอบคัน กระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับ เส้นสายตัวรถสวยงามชัดเจน มาดูมือเปิดประตูฝั่งผู้โดยสารนิดนึงตรงนี้ มีปุ่ม Smart Entry มาให้ใช้งานนะครับ ใช้งานได้ทั้งสองข้างเลย ฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับ ตรงนี้สามารถล็อกรถกับปลดล็อกรถผ่านมือเปิดได้เลยนะครับสำหรับแผงประตู สวยเดิมคันนี้ติดฟิล์ม 3M มาให้แล้วด้วยรอบคันเลย รถพร้อมใช้งานมากๆคันนี้นะฮะก็เอาไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียว เป็นรถอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับแล้วก็เพิ่งเข้าศูนย์มาด้วยเช็คระยะล่าสุดนะครับแผงประตูสวยเดิมวัสดุต่างๆมาดูหน่อยนะครับตัวพรีเมียมด้านบนตรงนี้เป็นวัสดุแบบ hard แข็งๆนิดนึงนะส่วนพักแขนพักศอกตรงนี้จะมาเป็นหุ้มหนังมานะครับมีการเดินด้าย stitching มาเป็นสีออกขาวๆเทาๆแบบนี้นะครับแผงประตูสวยเดิมไม่มีรอยขีดข่วนนะฮะสภาพค่อนข้างที่จะใหม่เหมือนป้ายแดงเลยมาดูโครงสร้างฝั่งเสา A นิดนึงตรงนี้หัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดคันนี้ใช้น้อยรถเดิมนะครับโครงสร้างเดิมน็อตไม่มีขยับ ฝั่งเสา A สวยเดิมบันไดทางขึ้นลงพี่ๆดูนะฝั่งผู้โดยสารแทบไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลยนะครับคันนี้ใช้งานมาเพียงแค่ 10,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาค่าตัว 539,000 หัวน็อตประตูด้านหลังไม่เคยแกะไม่เคยถอดกลอนประตูเดิมแบบนี้นะฮะสวยใสเลยด้านล่างด้วยนะครับได้รถโครงสร้างเดิมเลขไมล์ 10,000 โลราคาถูกกว่าป้ายแดงตัวเริ่มต้นอีกนะครับแต่ว่าได้ตัวรองท็อปมาดูซีลประตูนิดนึงตรงนี้นี่ประตูเดิมนะผมจิกให้ดูนะครับแบนๆนิ่มจิกเข้าแบบนี้ประตูเดิมหัวน็อตประตูไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ รถวิ่งมา10,000 โลนะฮะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแกะต้องถอดส่วนใดอยู่แล้วนะครับใครที่อยากได้รถที่แบบเป็นรถมือสองสภาพค่อนข้างที่จะเหมือนป้ายแดงเนี่ยคันนี้ผมแนะนำเลยนะฮะรถปี 2024 เลขไมล์ 10,000 โลกับราคาค่าตัว 539,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 10,000 ไม่ใช่ 10,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 9,100 นะครับรายได้ 19,000 ขึ้นไปนะมาฟรีดาวน์ได้เลยแต่ถ้าถามว่าใครที่รายได้ไม่ถึง 19,000 ออกได้ไหมคันนี้ออกได้นะ แต่อาจจะต้องวางดาวเพิ่มเติมเข้ามานะครับแล้วก็ขอแจ้งในเรื่องของอาชีพนิดนึงแล้วกันเนาะสำหรับใครที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับออกรถได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทนะครับรับเป็น โค้ด salary หรือว่าเป็นสลิปเงินเดือนหรือรับเป็นเงินสดก็สามารถออกได้ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่า อาชีพพ่อค้าแม่ขายก็ออกได้เหมือนกันนะฮะยังไงติดต่อเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้มีทีมงานคอยให้คำปรึกษาอยู่นะครับอ่ะมาดูเพิ่มเติมในแผงประตูด้านหลังตรงนี้นิดนึง วัสดุต่างๆจะเหมือนกับด้านหน้าด้านบนจะเป็น hard นะครับส่วนพักแขนพักศอกบุนุ่มหุ้มหนังมาและส่วนที่ผมชอบที่สุดเลยสำหรับผู้โดยสารตอนหลังก็คือช่องใส่แก้วอยู่ด้านบนตรงนี้นะฮะเมื่อก่อนช่องใส่แก้วเขาจะอยู่ตำแหน่งประมาณด้านล่างตรงนี้เนาะเวลาเราใส่แก้วน้ำหรือขวดน้ำเนี่ยมันจะหกเลอะเทอะค่อนข้างง่ายนะครับไม่เหมาะต่อการใส่แก้วแต่ตอนนี้ ปรับดีไซน์ใหม่แล้วซึ่งผมมองว่ามีประโยชน์ต่อการใช้งานมากๆเดี๋ยวนี้หลายๆท่านเวลาเดินทางก็ชอบซื้อกาแฟซื้อชานมกินเนาะตรงนี้สามารถวางได้ไม่หกไม่เลอะเทอะนะครับก็ ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังประมาณนี้แวะมาดูที่ล้อหลังอีกนิดนึงต้องให้ดูนะเพราะว่า ตัวล้อเนี่ยด้านหลังได้มาเป็นดิสเบรกเช่นกัน ตัวรองท็อปพี่ๆนอกจากได้ออปชั่นครบแล้วนะฮะยังได้เรื่องของระบบความปลอดภัยที่มาเป็นดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อด้วยนะครับแล้วก็ยางเนี่ยเป็นปี 2024 รัดมาจากป้ายแดง ขออภัยยางปี 2023 รัดมาจากป้ายแดงทั้งหมด 4 เส้น ยางพร้อมใช้ โครงสร้างด้านหลังตรงนี้โช้คอัพไม่รั่วไม่ซึมนะฮะจริงๆเนี่ยไม่มีเหตุผลที่จะรั่วซึมอยู่แล้ว เพราะว่ารถวิ่งมาแค่หมื่นโลนะครับใครอยู่ไม่ไกลมาก รถจอดอยู่ที่สุวินทวงศ์ซอย 46 นะครับสามารถเดินทางเข้ามาดูตัวจริงมาขอทดลองขับก่อนได้เลย ผมเชื่อว่าถ้าพี่ได้มาลองขับแล้วคันนี้เนี่ยจะคิดเหมือนผมเลยว่าเหมือนกับป้ายแดงเลยนะครับไม่ต่างอะไรกับป้ายแดง มาดูด้านท้ายสักนิดนึงไหมด้านบนตรงนี้เสารับสัญญาณได้มาเป็นแบบ shark fin แล้ว หรือว่ามาเป็นแบบครีบฉลามนั่นเองนะครับก็ดีไซน์ค่อนข้างสวยงามทันสมัย กลับมาที่ไฟท้ายบ้าง ไฟท้ายก็แน่นอนนะฮะยุคนี้ไฟท้ายต้องมาเป็นแบบ LED light bar อยู่แล้ว สวยๆ แบบนี้นะครับ ดีไซน์สวยเท่สีขาวมุกตัดด้วยสีดำ piano black แบบนี้ ลงตัวมากนะ ด้านท้ายตรงนี้มาเป็นดำ piano black เฉพาะตัวพรีเมียมแล้วก็ตัว luxury เท่านั้นด้วยที่จะได้เป็นสีดำ piano black แบบนี้นะครับ รวมไปถึงตัวชุดแต่ง diffuser ด้านล่างตรงนี้ก็มาเป็นสีดำ piano black นะครับ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวมุกลงตัวมากๆ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังให้มาแบบครบเลย 4 ตำแหน่งตรงกลางแล้วก็ด้านข้างนะครับ แถมยังมีกล้องรอบคันให้มาด้วยกล้องท้ายกล้องหลังมีให้มาครบเลย ออปชั่นแบบ เยอะมากๆสำหรับคันนี้ ถือว่าเป็นรถอีโคคาร์ที่ออปชั่นเยอะที่สุดแล้วในตลาดณเวลานี้นะครับสำหรับตัวพรีเมียม สำหรับช่องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้มีถาดท้ายมาให้ช่องค่อนข้างลึกเลยนะฮะตรงนี้ผมว่าลึกกว่าตัว YARIS ATIV รุ่นก่อนหน้านี้ด้วยนะครับแล้วก็โครงสร้างด้านในนะครับคานด้านหลัง คันนี้รถไม่เคยชนหนักชนเบามานะฮะงานเล็กงานน้อยงานสีไม่มีเก็บสบายใจได้ใครที่ได้คันนี้ไปนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึง ตรงนี้เขาจะไม่มียางอะไหล่มาให้แล้วนะ ถ้าเกิดเป็นตัว YARIS ATIV นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าชุดปะฉุกเฉินจะอยู่ด้านในนี่นะครับ ใครที่สะดวกเดินทางเข้ามานะ ใช้ตัวชุดปะฉุกเฉินไม่เป็นติดต่อมาหาเซลเต้ได้เลย เดี๋ยวผมสาธิตวิธีการใช้ให้ก่อนรับรถด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ ไม่ใช่เรื่องยากใช้งานง่ายนะครับมาดูโครงสร้างกันต่อสำหรับฝาท้ายตรงนี้ ฝาเดิมนะผมให้ดูซีลก่อนนะครับนี่ซีลแบนๆนิ่มจิกเข้าแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟท้ายยังคงได้เป็น part เดิมจากโรงงานอยู่จะเห็นว่ามีปักไปว่าไทยโคอิโตะแบบนี้นะครับฝาท้ายฝาเดิมหัวน็อตเดี๋ยวแง้มให้ดูนิดนึงหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ หัวน็อตเดิมๆใสๆไล่มาด้านล่างรางน้ำนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ ยาวมาเรื่อยๆจนถึงสปอตตัวสุดท้ายชัดเจนนะครับ ถ้ารถโดนชนท้ายมามีการทำสีมาสปอตตัวนี้หายไปแล้วนะครับ ตรงนี้ยังอยู่ครบ สวยเดิมนะครับอ่ะฝากไว้ด้วย หลายๆท่านอาจจะมีความสงสัยเนาะว่าไอ้ตัวเนี้ยที่เป็นตัวพรีเมียมตัวรองท็อปเนี่ยมันมีความแตกต่างอะไรกับตัวท็อปบ้าง ตัวท็อปเนี่ยมันจะเป็นตัวพรีเมียม luxury นะครับ ผมบอกเลยว่าความแตกต่างระหว่างตัวท็อปกับรองท็อปคันนี้ไม่มีเลยออปชันเหมือนกันทุกอย่าง สิ่งที่แตกต่างมีแค่ 2 อย่างด้านในพาไปดู หนึ่งเลยคือตัวเบาะสำหรับตัว Premium Luxury ที่เป็นตัวท็อปภายในเขาจะมาเป็นเบาะหนังสีแดงนะครับแต่ว่าตัวที่เป็นพรีเมียมรองท็อปเนี่ยจะได้เบาะหนังที่เป็นสีดำนะครับใครที่ไม่ชอบภายในสีแดงเนาะก็หนีมาเล่นตัวพรีเมียมได้เพราะว่าออปชั่นระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนกันเป็นแพะเป็นแกะเลยนะฮะสำหรับออปชั่นผู้โดยสารตอนหลังด้านในเขาจะมีแอร์มาให้ด้วยแอร์หลังมีให้นะครับแล้วก็จะมีช่องเสียบ USB Type A มาให้ 2 พอร์ตด้านในก็ถือว่า ครบนะฮะการใช้งานทุกอย่างให้มาครบมากๆ กลับมาดูที่ด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก่อนจะไปภายในตัวรถพาดูโครงสร้างฝั่งเสาบีก่อนนะฮะตรงนี้ จะเป็นหัวน็อตประตูด้านหลังนะครับนี่หัวน็อตเดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยขันไม่เคยไขด้านบนด้านล่างนะครับกลอนประตูเดิมสติกเกอร์มอก.แล้วก็สติกเกอร์ลมยางทุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับแผงประตูฝั่งคนขับตรงนี้ได้กระจกมาเป็นไฟฟ้า 4 บานนะครับออโต้คนขับ ระบบ central lock มีให้แล้วก็กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าปรับเลนก็เป็นไฟฟ้าเช่นกันนะครับดีไซน์ตรงนี้ก็เป็นสีดำ piano black นะครับ ยาวเข้ามาด้านในเลยผมให้ดูก่อนตรง shortcut ตรงนี้นะฮะ นอกจากไฟหน้าที่มาเป็นระบบแบบอัตโนมัติแล้วยังมีไฟสูงอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มี A off Park Sensor เนี่ยเป็นเซ็นเซอร์หน้าหลังสามารถเปิดปิดได้นะครับแจ้งเตือนก่อนการชนก็เปิดปิดได้แล้วก็มีระบบการลื่นการถลายมาให้ตรงนี้เป็น traction control นะครับ ด้านบนตรงนี้วัสดุบุนุ่มมาสวยๆเลยนะฮะดีไซน์สวยมากแล้วตรงนี้ซ่อนที่ใส่แก้วมาด้วยตรงนี้ผมชอบมากนะเวลาเราไม่ใส่แก้วแล้วเราปิดไปเนี่ยดีไซน์ดูสวยลงตัวมากๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตติดเครื่องก่อน ให้ดูนิดนึงว่าคันนี้เพิ่งเข้าศูนย์มานะฮะคันนี้เพิ่งเข้าศูนย์มาคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 10,000 โลนะครับก็ระยะถัดไปที่ต้องเข้าคือ 17,000 โลนั่นหมายความว่าพี่ๆใช้งานรถคันนี้ไปอีกประมาณสัก 6,000 กว่าโลก็เอาไปเข้าศูนย์ต่อได้เลยเพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาอยู่ใน warranty ศูนย์ทุกอย่างนะครับดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์ตัวรองท็อปเหมือนกับตัวท็อปเลยเพราะว่าจะได้มาเป็นหน้าจอดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของไฟหน้าก็มาเป็นอัตโนมัติเนาะแล้วก็พวงมาลัยนะครับให้ดูนิดนึงดีไซน์มาเป็นแบบ 3 ก้านแบบนี้นะครับมี cruise control มาให้ใช้งานแจ้งเตือนก่อนการชนเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับปรับระยะได้มุมมองได้ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายโทรศัพท์ต่างๆก็สามารถปรับผ่านพวงมาลัยได้นะครับอย่างที่2เลยนอกจากตัวเบาะที่ต่างจากตัวท็อปก็คือเขาจะไม่มีไฟ ambient light ด้านหน้ามาให้ตรงนี้แค่นั้นเองเลย นะฮะไม่มีไฟ ambient light มาให้แค่นี้ ด้านในถือว่าเหมือนกันได้มาเป็นเบาะหนังสีดำใครที่อยากได้เบาะหนังสีดำต้องมาตัวรองท็อปนะครับมาดูในส่วนของตัวหน้าจอกันบ้างดีกว่าหน้าจอเป็นดีไซน์แบบบางนะหน้าจอบางแล้วก็จะเป็นทรงจอแบบจอวายนะครับตรงนี้เนี่ยเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แล้วก็มาพร้อมกับกล้อง 360 องศารอบคันแบบนี้นะครับให้มาครบมากๆเลยนะแล้วหน้าจอใหญ่ด้วยดูแบบชัดเต็มตาเลยนะครับประมาณนี้หน้าจอต่อบลูทูธต่อมือถือได้ทั้งหมดแล้วนะครับแอร์ระบบแอร์มาเป็นแบบแอร์ออโต้นะครับจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ PM 2.5 อยู่ตรงนี้ด้วยก็คือตัวแอร์เนี่ยสามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยนะถือว่าให้มาค่อนข้าง เหมาะกับการใช้งานคนกรุงเทพเลยนะฮะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะมีพอร์ต USB Type A มาให้ 2 พอร์ตนะครับ มีตัว power outlet มาให้ 1 พอร์ตประมาณนี้นะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold จะเห็นว่าตรงนี้มีปุ่ม color อยู่ ไม่ได้ปรับไฟ ambient light เหมือนตัวท็อปนะ ไฟมันจะอยู่ด้านในตรงนี้นะฮะ อยู่ช่องเก็บของก็สามารถปรับแสงได้นี่ น้ำเงินแดงอย่างนี้นะครับ ก็คือสิ่งที่ต่างจากตัวท็อปก็คือไม่มีไฟ ambient light แล้วก็ภายในไม่ใช่เบาะหนังสีแดง เท่านั้นเองนะครับภาพรวมด้านในก็ประมาณนี้เนาะ จะมีตัวกล้องบันทึกนะครับ ติดตั้งมาให้ตั้งแต่โรงงานแล้วด้วยนี่กล้องเดิมนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับภายในตัวรถ เดี๋ยวพาไปดูตัวห้องเครื่องด้านหน้าสักนิดนึงดีกว่าเนาะ มาดูโครงสร้างกันหน่อยว่ารถเนี่ยใช้งานมา 10,000 โลนะครับ warranty ศูนย์ยังเหลือ คันนี้ใช้งานมายังไม่ถึง 1 ปีเนี่ย โครงสร้างเป็นยังไงบ้าง มาไล่ดูกันก่อนเลยนะครับ ในส่วนของตัวเบ้าโช้คสวยเดิมแบบนี้ นะครับ คานหน้าด้านซ้าย ซอกด้านในไล่มาเลย เรื่อยๆ แก้มข้าง ปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะครับ ไล่มาไฟหน้า part เดิมไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนนะครับ อันนี้สำหรับโครงสร้างด้านหน้าซ้าย มาดูด้านหน้าขวากันบ้าง ด้านหน้าขวา แก้มข้างปั๊มโตโยต้าชัดเจนนะครับ แล้วก็นี่รอยสปอตคานสวยๆนะครับ รวมไปถึงตัวเบ้าโช้คด้วย โครงสร้างเดิมรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากับสีแน่นอน ฝากระโปรงหน้าไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ ปั๊มโตโยต้าชัดเจน ใหม่ขนาดไหนนะพี่ๆดูแผ่นกันความร้อนด้านหน้าได้เลย สภาพเหมือนไม่ผ่านความร้อนไม่ผ่านการใช้งานมาเลยนะฮะแล้วก็แผ่นเพจเนาะตอนนี้สำหรับตัว Toyota Yaris ATIV นะครับแผ่นเพจเขาย้ายมาอยู่ด้านหน้าตรงนี้แล้วนะฮะนี่แผ่นเพจแท้เดิมโรงงานอยู่หน้าห้องเครื่องนะครับ ย้ายมาจากที่ฝั่งเสาบีเนาะประมาณนี้สำหรับตัว Toyota Yaris ATIV นะครับตัว 1.2 รุ่นพรีเมียมคันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับอย่างที่ผมแจ้งเลยว่าคันนี้คุ้มค่าแน่นอนใครที่มองหาอยู่ เพราะว่าราคาเนี้ย 539,000 ถ้าพี่ไปป้ายแดง ตัวเริ่มต้นยังไม่ได้เลยนะครับแต่มาหาผมวันนี้ได้ถึงตัวรองท็อปที่เลขไมล์เพียงแค่ 10,000 กิโลเท่านั้น และ warranty ศูนย์ยังเหลือเหมือนป้ายแดงทุกอย่าง สภาพต่างๆ ออปชั่นต่างๆ พาไปดูหมดแล้ว คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ กับ Toyota Yaris ATIV 1.2 Premium ปี 2024 รายได้ 19,000 ฟรีดาวน์ได้นะครับ ส่วนอาชีพอื่นๆ ออกได้ทุกอาชีพเหมือนกันติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ผมเต้พยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากที่มารับชมนะครับ สวัสดีครับ